รวยด้วยอ่ะอันนี้อิจฉากันไปอีกนะคะไปที่อ่างทองนะคะนี่คือน้องคนนี้ต้องเอาลอตเตอรี่เนี่ยไปเนี่ยลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะขวามือคือเศรษฐีคุณผู้ชมขา
อ
ดูหน้าใกืล้ๆนะคะเนี่ยเห็นไหม
ม ครับ
น้องเขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอ่างทองนะเจ้าหน้าที่ห้องบัตรของโรงพยาบาลค่ะมากับเพื่อนมากับคุณแม่มามากันเลยอะค่ะมากันที่โรงพักนะคะเพราะว่าต้องมาลงบันทึกประจำวันไว้ว่าดิฉันถูกหวยค่ะ
อ๋อ
งวดนี้ละค่ะหนึ่งหนึ่งใบรับไปหกล้าน
หกล้าน
อืม
ตอนนี้ผมเริ่มปวดหัวขึ้นมาเลยอ่ะ
ทำไมอยากจะไปโรงพยาบาล
อยากอยาก อยากไปหา อยากไปโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ต้องไปถึงอ่างทองไหม
ต้อง
เออเอานี่ใกล้ๆไหมเนี่ยปากซอยเออ
ต้อง เธอเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ บอกว่าเมื่อหลายวันก่อนแมวที่บ้าน
ค่ะ
ออกลูกในรถของเล่น แล้วรถรถรถของเล่นเนี่ยมันก็มีทะเบียนเล่นๆอยู่ที่รถเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เลขสองเจ็ดสามเจ็ด เออสองเจ็ดเนี่ยเป็นเลขทะเบียนรถของแฟนเธอ
เออเห็นไหมเขามีแฟนแล้ว
คุณพาอ่านต่อเลย
เออ <laughs> เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะซื้อหวยเป็นประจำนะคะแต่ว่าแฟนน่ะซื้อประจำแต่ตัวเธอเนี่ยไม่เคยจะซื้อเลยนะคะวันก่อนมาทำงานที่โรงพยาบาลมากินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าโรงพยาบาลเดินผ่านร้านขายลอตเตอรี่นี่แหละก็แย่กันซื้อสิซื้อสิซื้อสิเอาแมวเธอออกลูกไปซื้อเหรออะไรเงี้ยก็เลยไปถามคุณป้าคุณป้าบอกมีถามว่ามีสามเจ็ดไหมนะคะเพราะว่าไปไปมามาคุณป้าบอกเอามีพอมีเสร็จปุ๊บก็เลยได้ซื้อมานี่แหละจะมอน
อืม อืม โอ้โหหยิบมาใบเดียวเนี่ยนะ ถูกเลยนะ
อืม
เธอบอกปกติเธอไม่เคยซื้อนะครั้งนี้ต้องถือว่าแมวให้โชคนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
น้องอีกคนนึงมันนั่งดูไลฟ์สดอยู่ มันก็บอก
อืม
มันก็พูดพูดนะคะพูดเลขเนี้ยเออหนูก็อะไรนะหวยออกอะไรนะ
อืม อืม
แล้วหนูก็ไม่เชื่อ หนูก็เดินเข้าไปดู หนูก็แบบเฮ้ยอะไรนะหวยออกอะไรนะแล้วก็คือแบบตัวร้อนวูบพับลงไปเลยค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำตาแบบน้ำตาน้ำตามันก็ไหลอะคือ
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อค่ะอืม
แล้วพอเราบูถ้าเราขึ้นเงินแล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างลูก
ก็จะซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ใช้หนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช้หนี้ของครอบครัว แล้วก็ให้ทางบ้านสามีแล้วก็แม่ตัวเอง
อืม
น้องเขาน้ำตาไหลเลยแต่ถ้าเราจะไปซับน้ำตาเขาก็ไม่ทันแล้ว
โอ้ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แฟนอยู่ข้างๆอ่ะ แฟนเป็นคนสะกิดให้ซื้อเลขนี้ โอ้โห
เนอะเอาเป็นโชคร่วมกันนะ
นะฮะ เออนะฮะอ่ะ
ค่ะ
นี่